บทที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ การโจรกรรมสามารถติดสินบนได้หรือไม่ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์นั้นสั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด และหนึ่งในสามของปริมาตรของมันหายไป ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้กลับสู่ยอดเขาจิ้งจอกสวรรค์แล้ว ใบหน้าของเขาน่าเกลียดมากแม้จะซีดเล็กน้อยแต่ลึกลงไปในดวงตาของเขาก็ยังมีร่องรอยของความสุขอยู่ เหมยกงจือกำลังติดตามจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ขณะนี้เธอกังวลอย่างมาก เพราะเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ที่แน่นอนของถังซานในเวลานี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอสามารถมั่นใจได้ก็คือถังซานยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน และตอนนี้กลุ่มเมฆแห่งการปล้นได้สลายหายไปแล้วถังซานจะสามารถก้าวข้ามการโจรกรรมได้สำเร็จหรือไม่ เธออยากจะบินไปหาถังซานทันทีเพื่อดูอาการของเขา เหตุผลที่เธอสามารถมั่นใจได้ว่าถังซานยังมีชีวิตอยู่ก็เพราะพวกเขามีความเชื่อมโยงของดาบอาชูรา ถังซานสามารถสัมผัสถึงสภาพของเหมยกงจือผ่านกระบี่เทวเทพอสูร ดังนั้นเหมยกงจือจึงสามารถสัมผัสออร่าของถังซานผ่านกระบี่เทวเทวได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถังซานจึงสบายใจและปล่อยให้เหมยกงจืออยู่เคียงข้างจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ในแง่ขององค์การทำลายพื้นที่และการพับหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศก่อนหน้านี้ เหมยกงจือได้มีส่วนร่วมอย่างมาก ด้วยเครดิตนี้และกระบวนการทั้งหมดขององค์การก้าวข้ามหายนะ ยังมีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเหมยกงจือซึ่งทำให้จักรพรรดิที่ตั้งครรภ์ใหญ่ของจิ้งจอกสวรรค์คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลที่คอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ในเวลานี้สำหรับจักรพรรดิสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คนที่ต้องการถูกถามมากที่สุดคือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตอนนี้ใครสนเรื่องเล็กน้อยขององค์การซักถามของเหมยกงจือ ร่างต่างๆลงมาจากท้องฟ้าทีละคนร่อนลงบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ทุกสายตาดูสง่าผ่าเผยแม้ว่าอารมณ์ของจักรพรรดิในเวลานี้จะแตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือความรู้สึกของวิกฤตภัยพิบัติที่น่าสยดสยองทำให้ทุกคนหวาดกลัว แม้ว่าต้องเผชิญกับภัยพิบัติเช่นนี้ ในฐานะจักรพรรดิพวกเขายังสามารถป้องกันตัวเองได้แต่พวกเขาทั้งหมดรู้สึกได้ว่าภัยพิบัติครั้งนี้ควรมุ่งไปที่ประเภทของภัยพิบัติที่ยังไม่ถึงระดับพระเจ้าและสำหรับภัยพิบัติ พลังแห่งการทำลายล้างในภัยพิบัติสามารถทำร้ายพวกเขาได้ ที่มาของจักรพรรดิทั้งหมดนี้น่ากลัวเกินไปและพลังชนิดนี้มุ่งเป้าไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ จะบอกว่าการโจรกรรมไม่เกี่ยวอะไรกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ใครจะเชื่อ เมื่อเห็นการมาถึงของจักรพรรดิเหมยกงจือก็เข้ามาหาจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวอย่างเงียบๆในทันที จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เหลือบมองเธอและพยักหน้าเล็กน้อย แสดงว่าเธออยู่ข้างหลังเขา เหมยกงจื่อถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในตอนนี้ทุกอย่างผ่านไปความกังวลและความกังวลในใจของนางค่อยๆหายไปแทนที่ด้วยความรู้สึกแปลกๆที่รุนแรงเข้ามาแทนที่ เธอถือว่าถังซานเป็นสารานุกรมมาโดยตลอด และถังซานได้นำความแปลกใหม่และความแปลกใหม่มาให้เธอมากเกินไป อย่างไรก็ตามวันนี้ได้โค่นล้มความรู้ความเข้าใจของเธออีกครั้ง เป็นชายคนนี้ที่เล่นกับจักรพรรดิหลายสิบองค์บนฝ่ามือของเขา และภายใต้สายตาของพวกเขาเขาประสบความสำเร็จในการบังคับข้ามภัยพิบัติ และหลังจากข้ามหายนะเขาก็หนีไปไกลโดยไม่ทิ้งเมฆ นี้สามารถอธิบายเป็นปาฏิหาริย์ฉันรู้สึกเย็นสงสัยหรือดวงตาเคร่งขรึมของจักรพรรดิ ดวงตาของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นซับซ้อนมากเช่นกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคราวนี้สำหรับจักรพรรดิองค์อื่นผลกระทบของความทุกข์ยากของฟ้าร้องเป็นความเสียหายต่อที่มาของพวกมัน แต่แม้ว่าแหล่งที่มาจะอ่อนลงคุณยังคงสามารถปลูกฝังกลับได้หลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ตามสำหรับตระกูลจิ้งจอกสวรรค์โชคที่ควบแน่นมาเกือบพันปีได้หายไปและหวนคืนสู่ดาวอีกครั้งการสูญเสียนั้นยิ่งใหญ่มากจนอธิบายไม่ถูก เกิดอะไรขึ้นบอกฉันที จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำ ในแง่ขององค์การฝึกฝนในบรรดาจักรพรรดิในปัจจุบันเขาและจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายนั้นทรงพลังที่สุด จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างขมขื่นว่า ถ้าฉันบอกว่าฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างถ่องแท้ เธอก็คงไม่เชื่อเช่นกันฉันจะบอกคุณในสิ่งที่ฉันสามารถยืนยันได้ ในเวลานี้หากเขาไม่พูดอะไรแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิเขาก็จะไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ ท้ายที่สุดสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของศาลบรรพบุรุษทั้งหมด ความปลอดภัยของศาลบรรพบุรุษทั้งหมด ทุกคนควรรู้ว่าครอบครัวของฉันเป็นผู้รับผิดชอบโชคและมักจะควบแน่นโชคเพื่อประโยชน์ของศาลบรรพบุรุษ เพื่อประโยชน์ของแดนสวรรค์ทั้งหมดกับทุกเผ่าพันธุ์ในอาณาจักรเทียนหยูและริเชนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เป็นแก่นของโชคที่กลุ่มของเราควบแน่นโดยนั่งอยู่ที่ลานของบรรพบุรุษซึ่งทำให้สองตระกูลของเราเจริญรุ่งเรืองมาหลายปีและกลายเป็นเจ้านายของโลกทั้งใบ เพื่อสรุปความโชคดีครอบครัวเราจ่ายแพงเสมอไม่ว่าบนดาวใดโชคมีสองด้านถ้ายังมีโชคก็ต้องมีโชคร้ายเพราะโชคเข้ามาที่ทวีปนางฟ้าของเรามากขึ้นแล้วความโชคร้ายด้านลบและความโชคร้ายบางส่วนแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของโลกดังนั้นเมื่อเทียบกับโชคของสองเผ่าพันธุ์ของเรา อย่างไรก็ตามความโชคร้ายทั้งหมดไม่สามารถแพร่กระจายไปยังโลกภายนอกได้ ในกรณีนี้โชคของเราจะไม่ถูกควบแน่นและจะล่มสลาย ดังนั้นเราจึงเก็บส่วนหนึ่งของความโชคร้ายและผนึกไว้ใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เพื่อดึงดูดโชค เพื่อไม่ให้โชคร้ายเหล่านี้ส่งผลกระทบ ชนเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ของเราได้ควบคุมเครื่องบินขนาดเล็กและแยกมันออก ดาวขนาดเล็กนี้คือสวนนรกที่รู้จักกันดี จักรพรรดิเมฆครึ้มฟ้าดินขมวดคิ้วและกล่าวว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของราชสำนัก แน่นอนว่าเราทุกคนรู้ดี ที่เราถามคือเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์พยักหน้าและกล่าวว่า ฉันพูดแบบนี้มันเป็นหลักฐานของเหตุการณ์นี้ เพื่อห้ามโชคร้ายสวนนรกต้องการการเสียสละเป็นประจำดังนั้นจึงมีการต่อสู้แบบทีมตายในโคลอสเซียมมันตั้งอยู่ในนั้น คราวนี้มันควรจะเป็นคนที่มีแรงจูงใจซ่อนเร้นที่ใช้ประโยชน์จากการต่อสู้แบบทีมเอาชีวิตและความตายเพื่อแอบเข้าไปในสวนนรกและบังคับผ่านภัยพิบัติในสวนนรกเหตุผลที่ดึงดูดความทุกข์ยากของฟ้าร้องอันทรงพลังนั่นเป็นเพราะว่าการอยู่เหนือการโจรกรรมนี้ควรมีสายเลือดที่ยอดเยี่ยม เมื่อได้ยินคำว่าสายเลือดที่ยอดเยี่ยมจักรพรรดิทั้งหมดในปัจจุบันไม่สามารถช่วยได้ แต่เปลี่ยนการแสดงออกของพวกเขา แน่นอนว่าในฐานะจักรพรรดิพวกเขารู้ดีว่าสายเลือดสุดยอดหมายถึงอะไรของพวกเขา แน่นอนว่าในฐานะจักรพรรดิพวกเขารู้ดีว่าสายเลือดสุดยอดหมายถึงอะไร ซึ่งหมายถึงการมีอยู่นอกดาวดวงนี้ ในตอนนี้พวกเขายังเข้าใจด้วยว่าเหตุใดสายฟ้าก่อนหน้านี้จึงน่ากลัวและกดขี่ข่มเหงและดูเหมือนว่าจะทำลายสายเลือดสุดยอด การแสดงออกที่มุ่งเป้าไปที่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย จักรพรรดิเทียนหยางพูดอย่างเคร่งขรึม คุณรู้ไหมว่าซุปเปอร์สายเลือดใดที่ควบแน่น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวด้วยท่าทางเคร่งขรึม ข้าสัมผัสได้เพียงโครงร่างคร่าวๆและมีการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดที่ซับซ้อนมากมาย ฉันไม่รู้ว่าการดำรงอยู่นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มีออร่าสายเลือดหลายเส้นปรากฏขึ้น เหล่านี้ออร่าสายเลือดอาจเป็นของเขาเองหรืออาจควบแน่นในลักษณะพิเศษเพื่อก้าวข้ามหายนะ สิ่งที่ฉันสัมผัสได้รวมถึงคุณลักษณะต่างๆเช่นเวลาและพื้นที่ความเป็นอมตะและความบ้าคลั่ง จักรพรรดิอสูรอันเดดหรี่ตาลงเล็กน้อย แล้วลักษณะอันเดดของตระกูลข้าล่ะ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวด้วยความมั่นใจ ใช่เขาได้ใช้ความสามารถของนิพพานเพื่อฟื้นฟูเมื่อเขาอยู่ในภัยพิบัติมาก่อนและเขาได้เปิดในช่วงเวลาวิกฤตมิฉะนั้นมันจะถูกกำจัดไปนานแล้วในความทุกข์ยากของฟ้าร้อง จักรพรรดิอสูรอันเดดผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างไม่ค่อยเชื่อนัก แต่ถึงแม้จะเป็นพลังของเผ่าของเรา เขาจะทนต่อความทุกข์ยากมากมายเช่นนี้ได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในระดับเทพ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ ใบหน้าของเขาก็ดูน่าเกลียดอย่างยิ่ง และเขาก็พูดอย่างเศร้าๆว่า นี่คือเหตุผลที่เขาเลือกสวนนรก เขายืมโชคที่ครอบครัวของเรารวบรวมมาเพื่อศาลบรรพบุรุษเป็นเวลาหลายปี อำนาจเมื่อภัยมาให้ใช้ดวงของเผ่าเราให้ดวงแตกสลายให้คืนดาวเท่ากับติดสินบนฟ้าร้องปล้นฟ้าร้องให้ฟ้าร้องกระทบอย่างช้าๆให้ต้านทานได้ อะไรนะการปล้นจะติดสินบนได้ไหม จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างตก จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างตกตะลึง บทที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ความขมขื่นของจิ้งจอก จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างขมขื่น มันไม่น่าเชื่อหรือก่อนหน้านี้ถ้าใครบอกฉันว่าฉันคงจะเยาะเย้ย อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตรงหน้าฉันเขาเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะอย่างแน่นอน ฉันแน่ใจจริงๆว่าเขาทำอย่างนั้นและสำหรับภัยพิบัติที่เกิดกับฟ้าร้องทุกครั้ง เขาเกือบจะตอบสนองในลักษณะที่ต่างออกไป ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ จักรพรรดิเทียนหยางพูดว่า แค่นั้นเขาถือภัยพิบัติจากฟ้าร้องจนกระทั่งการฝ่าฟันขั้นสุดท้ายและรีบออกไป ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติหรือไม่ จักรพรรดิหยินแห่งสวรรค์ปฐพีถามว่า เจ้าเพิ่งพูดไปว่าตอนนี้เขามีสายเลือดที่ยอดเยี่ยม แต่สายเลือดชั้นยอดคืออะไร จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึม อย่ากังวลให้ฉันตอบทีละคนในที่สุดเขาจะประสบความสำเร็จในการข้ามการโจรกรรมหรือไม่ฉันไม่รู้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ฉันสัมผัสได้คือความโกรธในภัยพิบัตินั้น แม้ว่าถูกเขาติดสินบนด้วยพลังแห่งโชคที่รวบรวมโดยเผ่าของเรา และไม่มีเหตุผลที่จะปล่อยเขาไป มันเป็นหายนะที่เป็นอมตะและเขาต้องถูกทำลายดังนั้นฉันเดาว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะล้มเหลวในการข้ามหายนะคือที่ใหญ่กว่ามิฉะนั้นภัยพิบัติจะไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆสำหรับสายเลือดสุดยอดที่เขาควบแน่น ในความเข้าใจของฉันมีสองประเภท สอง จักรพรรดิเมฆครึ้มพูดอย่างไม่เชื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์พยักหน้าและกล่าวว่า ฉันต้องบอกว่ามันน่าทึ่งนอกจากนี้สองสายเลือดสุดยอดที่เขาควบแน่นก็มีจุดมุ่งหมายเช่นกัน หนึ่งในสายเลือดสุดยอดทำให้พลังปราณและเลือดของเขาทรงพลังมาก ดูเหมือนว่าการป้องกันและความแข็งแกร่งของสายเลือดนั้นแข็งแกร่งมากในหมู่พวกเขามีรัศมีสองอย่างของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้าและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งแมมมอธ การแสดงออกของจักรพรรดิแยกท้องฟ้าเปลี่ยนไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครก็ตามที่มีรัศมีของสายเลือดสุดยอดนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับสายฟ้าดวงตาของจักรพรรดิเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อพวกเขาได้ยินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาคิดถึงการต่อสู้ครั้งก่อนกับสายฟ้าจักรพรรดิปีศาจแห่งสวรรค์แสดงความแข็งแกร่งอันทรงพลังและดวงตาก็เพ่งมองไปที่บุคคลนี้มากขึ้น แม้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะไม่ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน แต่จักรพรรดิทั้งหมดในปัจจุบันสามารถจินตนาการได้ว่าคงเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่จะบอกว่าไม่มีการสนับสนุนจากจักรพรรดิอยู่เบื้องหลังความโกลาหลครั้งใหญ่เช่นนี้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์จ้อง เจ้ามองข้าเพื่ออะไรยังเป็นข้าที่เป็นคนทำอย่างนั้นหรือ จักรพรรดิเทียนหยางยิ้มทันทีและพูดว่า ไม่ฉันไม่คิดว่าเป็นคุณ ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกท้องฟ้าเป็นประกาย เกือบจะเหมือนเดิมไม่ใช่ฉันตั้งแต่แรกแม้ว่าจะเป็นแมมมอธแต่ก็ไม่ใช่ฉัน ก็นายไม่มีสมองแบบนั้น จักรพรรดิปีศาจแมมมอธพูดอย่างโกรธเคือง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์ตะลึงชั่วขณะ และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งแมมมอธก็ขดริมฝีปากของเขาและกล่าวว่า เจ้าคิดว่าเทียนหยางพูดอะไรดีๆอย่างนั้นหรือนั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึงเพียงเพื่อล้อเลียนว่าเราไม่ได้มีจิตใจอย่างนั้น รัศมีในร่างกายของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และเขามองไปที่จักรพรรดิเทียนหยางด้วยสายตาที่เร่าร้อน จักรพรรดิเทียนหยางไม่สนใจเขาแต่ยังคงถามจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต่อไป สายเลือดที่ยอดเยี่ยมอื่นๆคืออะไร จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองมาที่เขา และหลังจากที่เงียบไปครู่หนึ่ง เขาก็กล่าวว่า ข้าสัมผัสได้ถึงลมปราณของหยินและหยาง และข้าแน่ใจอย่างยิ่งว่านี่เป็นการหลอมรวมของหยินและหยาง คุณพูดว่าอะไรนะ การแสดงออกของจักรพรรดิปฐพีสวรรค์เปลี่ยนแปลงอย่างมาก และเขามองไปยังจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางโดยไม่รู้ตัว รัศมีของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองรู้สึกเหมือนกำลังระเบิดออกมาในทันที ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเสมอ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะค่อนข้างต่อต้านกันในยามปกติ แต่เมื่อเกิดวิกฤตในเผ่าวิญญาณพวกเขาจะรวมพลังกันในครั้งแรก นอกจากนี้การรวมกันของหยินและหยางสุดขั้วทั้งสองนี้ แม้แต่จักรพรรดิอสูรคริสตัลในช่วงพีคก็ควรได้รับการปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึม การรับรู้ของฉันไม่สามารถผิดได้ นั่นคือลมหายใจของหยินและหยางและการหลอมรวมของทั้งสองมีความสามัคคีมาก พลังงานแปลกๆก็เกิดขึ้นซึ่งดูเหมือนจะเป็นทั้งระนาบ พลังของแหล่งกำเนิดของดาวแล้วเหตุใดความทุกข์ยากของฟ้าร้องสามารถต้านทานได้ภายใต้สถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จุดที่สำคัญที่สุดคือพลังของแหล่งกำเนิดดาวไม่กล้าที่จะถูกทำลายโดยฟ้าร้องทุกครั้งที่ฟ้าร้องมา เมื่อมันเผชิญหน้ามันจะพังทลายทำให้พลังของสายฟ้าอ่อนแอลงอย่างมาก เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เสียงของจักรพรรดิแห่งท้องฟ้าเมฆครึ้มขึ้นเล็กน้อย แต่ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิจึงสังเกตเห็นมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านข้างของจักรวรรดิจิ้งจอกสวรรค์รวมตัวกันรอบๆจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ตาย จ้องมองไปที่จักรพรรดิสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองด้วยดวงตาที่แผดเผา โอเคไม่ต้องตื่นเต้น จักรพรรดิเทียนหยางขมวดคิ้วและพูด ทุกคนใจเย็นๆเธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเราได้ลองแล้วฉันบอกได้เลยว่าหลายปีมาแล้วที่เราสองคนได้ศึกษาการหลอมรวมของหยินและหยาง หยินและหยางเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาล โดยพื้นฐานแล้วทุกท่านควรรู้แง่มุมนี้ หากเราสามารถหลอมรวมหยินและหยางฉีได้ ก็เป็นไปได้ที่เราจะระดมพลังปราณโดยกำเนิดเพื่อไปถึงระดับใหม่ และพัฒนาสายเลือดใหม่ทุกคนไม่จำเป็นต้องปฏิเสธว่าถ้าสืบสายเลือดสุดยอดได้ใครจะไม่ยอมรอ อย่างไรก็ตามความพยายามของเรามักจบลงด้วยความล้มเหลว ไม่ว่าจะดำรงอยู่ระดับไหนแม้แต่เผ่าระดับต่ำเมื่อทำการหลอมรวมหยินและหยางพวกเขาทำไม่ได้เราประสบความสำเร็จแม้ต้องแลกด้วยชีวิต แต่ถึงกระนั้นเราไม่ท้อถอยและศึกษาต่อไปเป็นเพียงว่าไม่มีความคืบหน้า จักรพรรดิหยินสวรรค์กล่าวว่า เป็นเพราะจำนวนการวิจัยที่ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ฉันได้ใช้วิธีนับไม่ถ้วนเป็นเวลาสี่วันและหลังจากการวิจัยหลายพันปีเราไม่สามารถหาที่เหมาะสมได้ เส้นทางผู้ชายคนนี้ค้นคว้าได้อย่างไร จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ถอนหายใจและกล่าวว่า ใช่ไม่ใช่คุณฉันแน่ใจว่าไม่ใช่คุณอย่างไรก็ตามฉีทั้งสองของหยินและหยางเป็นความจริง บางทีอาจเป็นเพราะพลังแห่งต้นกำเนิดของระนาบที่ฟ้าร้องมาน่ากลัวมาก จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวว่า เอาละไม่จำเป็นต้องวนเป็นวงกลมมันจะเป็นไปไม่ได้หากปราศจากการสนับสนุนจากจักรพรรดิที่อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าใครมีความสามารถนี้ คุณเป็นผู้ควบคุมโชคใช่ไหมรู้สึกไหม จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ยังหายใจเข้าลึกๆและกล่าวว่า มันเป็นเรื่องใหญ่ฉันต้องพูดใช่ฉันสัมผัสได้และฉันเห็นการเปิดเผยที่เกี่ยวข้องขององค์การไถ่ถอนและติดต่อกับพวกเขาด้วย ผู้ชายคนนี้มีบทสนทนาไม่กี่เรื่อง นั่นใคร จักรพรรดิถามพร้อมกัน จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์สูดหายใจเข้าลึกๆจ้องมองไปทางหนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่า ใครไม่อยู่ที่นั่นนั่นคือคนนั้น ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาผู้ชมก็เงียบไปทันทีและดูเหมือนจักรพรรดิจะติดอยู่ในคอของพวกเขา ดวงตาของพวกเขามองตามสายตาของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์และมองไปในทิศทางเดียว ทิศทางนั้นเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ใสสะอาด คริสตัลนี่มันคริสตัล เมื่อคำตอบนี้ปรากฏในหัวใจของจักรพรรดิ พวกเขาถึงกับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแน่นอน ใช่หากมีจักรพรรดิองค์หนึ่งที่สามารถสร้างการเคลื่อนไหวที่ใหญ่โตเช่นนี้ได้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว มีเพียงจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถมีความสามารถดังกล่าว เนื่องจากสิ้นอายุขัยจักรพรรดิปีศาจคริสตัลจึงได้หลบหนีไปเป็นเวลานาน และเขาไม่ค่อยปรากฏตัวในโลกภายนอก แต่ก็ยังมีลมหายใจเป็นระยะ สำหรับจักรพรรดิหมายเลขหนึ่งองค์ปัจจุบันนี้ จักรพรรดิทั้งหมดที่มีอยู่รวมทั้งจักรพรรดิสวรรค์จริงๆแล้วค่อนข้างกลัวในหัวใจของพวกเขา ย้อนกลับไปเมื่อจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในจุดสูงสุด เขาเป็นผู้เล่นที่อยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ และจักรพรรดิผู้เฒ่าเกือบทั้งหมดก็ถูกเธอทุบตี รวมถึงจักรพรรดิหยินหยางทั้งสองทีมนี้พ่ายแพ้ในเงื้อมือของจักรพรรดิปีศาจคริสตัล แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของพวกมันไม่ได้ก่อตัวขึ้นเต็มที่ในขณะนั้น ดังนั้นจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จึงสมควรที่จะเป็นอันดับหนึ่งของโลก เป็นการดำรงอยู่ที่จักรพรรดิทุกคนต้องเคารพ มันกลับกลายเป็นว่าพายุฝนฟ้าคะนองที่ทำลายโลกที่เธอดึงดูดซึ่งสมเหตุสมผล